โอ้ยแดกสำบายไปอีกหลายมื้อ เอ้ยผู้ใดเปิดไฟวะ โอ้ยแสบตา
เฮ้ยทำไรอ่ะ
โอ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ มาขโมยเลือดที่คนอื่นบริจาคได้ไงนิสัยไม่ดี
โอ้ย แดกบ่ไป
มานี่เลยมานี่
แดกบ่ไปแดกบ่ไป
ตามมานี่เลย เป็นไงแดกเคยแต่ดูดคนอื่นวันนี้โดนสูบคืนสบายตัวดีไหมล่ะ การบริจาคเลือดถือเป็นการช่วยต่อชีวิตผู้อื่นนอกจากจะได้บุญแล้วที่สำคัญยังได้ถ่ายเลือดเก่าทำให้ร่างกายได้สร้างเลือดใหม่อีกด้วยนะครับ
โอ้ย เราสิเหลืออิหยังไปใส่ซกเล็กระบาดนี้
ดูแลตัวเองทุกวันและวางใจเถอะว่า สุขภาพดีๆ จะอยู่กับคุณทั้งชีวิต ปรารถนาดีจากโรงพยาบาลกรุงเทพโทร 1719
พระจากจังหวัดพระตะบองประเทศกัมพูชาพร้อมฆราวาสกว่า 50 คน เดินทางท่องเที่ยวอำเภอบ่อไร่และจังหวัดตราดซื้อสินค้าเต็มคันรถก่อนประสบอุบัติเหตุชนรถจักรยานยนต์บาดเจ็บ ชุมชนท่องเที่ยวบ้านสระคอกบอกสร้างสะพานข้ามเกาะช้างมีทั้งผลดีและผลเสีย ฝ่ายวิชาการหอการค้าจังหวัดตราดจัดเสวนาทางออกสร้างสะพานข้ามเกาะช้าง พระจากจังหวัดพระตะบองประเทศกัมพูชาพร้อมฆราวาสกว่า 50 คน เดินทางท่องเที่ยวอำเภอบ่อไร่และจังหวัดตราดซื้อสินค้าเต็มคันรถก่อนประสบอุบัติเหตุชนรถจักรยานยนต์บาดเจ็บ เวลา 11 นาฬิกาวันที่ 4 กันยายน 2559 ร้อยตำรวจเอกนินสันปัวพันศรีร้อยเวรสถานีตำรวจภูธรเมืองตราดได้รับแจ้งจากเจ้าหน้าที่กู้ภัยตราดว่ามีอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์เฉี่ยวชนกันกับรถยนต์ตู้ที่บริเวณถนนสายตราดคลองใหญ่หน้าร้านสหกรณ์จังหวัดตราดตำบลเนินทรายอำเภอเมืองจังหวัดตราดในที่เกิดเหตุพบรถยนต์ตู้ยี่ห้อเบนซ์สีขาวทะเบียน 2N-9304 พนมเปญประเทศกัมพูชาจอดอยู่ได้รับความเสียหายเล็กน้อย ซึ่งเป็นรถตู้ที่มาจากจังหวัดพระตะบองประเทศกัมพูชามีนายเปียกซาวรีอายุ 51 ปีอยู่ที่อำเภอพระตะบองจังหวัดพระตะบองประเทศกัมพูชาชาวกัมพูชาเป็นคนขับโดยมีพระสงฆ์จากวัดพระตะบองจำนวน 12 รูปพร้อมญาติโยมเป็นชาย 2 หญิง 2 นั่งมาภายในรถตู้และใกล้กันพบรถจักรยานยนต์ยี่ห้อซูซูกิเบสสีขาวน้ำเงินทะเบียนกตง127 ตราดของนางสาวดวงใจโพสวัสดิ์อายุ 38 ปีชาวบ้านจากตำบลห้วยแร้งอำเภอเมืองจังหวัดตราดล้มอยู่มีผู้ได้รับบาดเจ็บคือเด็กหญิงวาสนาโพสวัสดิ์อายุ 14 ปีได้รับบาดเจ็บเป็นแผลที่บริเวณหลังเท้าซ้ายเจ้าหน้าที่กู้ภัยตราดได้ทำแผลเบื้องต้นก่อนนำส่งโรงพยาบาลตราดส่วนนางสาวดวงใจได้รับบาดเจ็บเป็นแผลเล็กน้อยที่ใบหน้านางสาวดวงใจกล่าวว่ากำลังขี่รถจักรยานยนต์มุ่งหน้าไปหาหมอที่โรงพยาบาลตราดโดยมีลูกสาวนั่งซ้อนท้ายเมื่อมาถึงที่เกิดเหตุรถตู้คันดังกล่าวได้เลี้ยวออกมาจากสหกรณ์ร้านค้าในลักษณะตัดหน้าทำให้เกิดเฉี่ยวชนกันขึ้นจนรถจักรยานยนต์ของตนเองล้มทำให้ลูกสาวได้รับบาดเจ็บนายเปียกกล่าวว่าการเดินทางมาจังหวัดตราดครั้งนี้เดินทางมาเพื่อท่องเที่ยวหลังออกพรรษาเนื่องจากเป็นประเพณีของทางกัมพูชาซึ่งข้อเท็จจริงได้รับการอนุญาตมาที่อำเภอบ่อไร่เท่านั้นและต้องอยู่เพียง 6 ชั่วโมงแต่พระที่นั่งมาด้วยต้องการเดินทางมาท่องเที่ยวในตัวเมืองตราดและซื้อสินค้ากลับไปด้วยและเมื่อซื้อสินค้าแล้วออกจากสหกรณ์ได้เกิดอุบัติเหตุก่อน
อ๋อ คือข้างเขมรเขามีประเพณีจุมเบนนะคะแล้วเหมือนเขาก็พาพระมาเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นประเพณีคล้ายๆวันออกพรรษาของบ้านเราอะไรประมาณอย่างนี้นะคะ
เอา
นี่เขาก็เลยเหมือนพาพระมาเที่ยวมาเดินตลาดเล่นกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีล่าม เอาคุยให้
ประมาณว่าพระเขา เข้ามาแล้วเนาะเขาก็อยากมาเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยเหมือนว่าให้ของพามาเที่ยวนิดนึงเขาก็เลยรีบมารีบกลับ เขาบอกว่าเขารู้ค่ะแต่ว่า เขามาเที่ยวกัน 3-4 คันแล้วเหมือนคันอื่นก็แบบซื้อของกันเสร็จแล้วเขาก็นำกลับไปก่อนเหลือเขาคันสุดท้ายแล้วก็ยังก็เลยแบบไม่มีใครรู้ก็เลยเขาก็นำกลับกันหมดแล้วเขาก็ติดต่อใครไม่ได้เลย
ต่อมาร้อยตำรวจเอกชัยยาหัวหน้าสายตรวจสถานีตำรวจภูธรเมืองตราดได้นำคณะของพระทั้งหมดเดินทางมาสอบสวนที่สถานีตำรวจภูธรเมืองตราดและนำล่ามมาแปลเพื่อสื่อสารกับคนขับรถยนต์และนำผู้พาเข้ามาเพื่อให้ชดใช้ค่าเสียหายกับผู้ประสบเหตุซึ่งคนขับรถยนต์มีเงินเพียง 1,000 กว่าบาทจึงต้องเลี่ยไหลจากคณะที่มาเพื่อให้กับผู้เสียหายแล้วจึงได้ให้เดินทางออกจากจังหวัดตราดอย่างไรก็ตามได้มีการประสานไปยังหน่วยประสานงานชายแดนไทยกัมพูชาด้านจังหวัดพัตตาบองเพื่อประสานกับทางอำเภอบ่อไร่และอำเภอสำลูดจังหวัดพัตตาบองในการเดินทางมารับตัวคณะทั้งหมดจะได้เดินทางโดยสวัสดิภาพ ชุมชนท่องเที่ยวบ้านสลักคอกบอกสร้างสะพานข้ามเกาะช้างมีทั้งผลดีและผลเสีย นางสาวพัชรินทร์ผลการ ประธานชุมชนท่องเที่ยวบ้านสลักคอกตำบลเกาะช้างใต้อำเภอเกาะช้างจังหวัดตราดเปิดเผยว่าในฐานะที่เป็นคนเกาะช้างโดยกำเนิดเห็นว่าวันนี้เกาะช้างควรจะมีโครงสร้างพื้นฐานด้านสาธารณูปโภคที่พร้อมมากกว่านี้โดยเฉพาะสะพานข้ามเกาะช้างเพราะวันนี้การเดินทางมาเกาะช้างไม่สะดวกและไม่สามารถรองรับการเดินทางมาเกาะช้างได้วันนี้เกาะช้างมีนักท่องเที่ยวสูงกว่า 1.5 ล้านคนต่อปีมีรายได้มากกว่า 10,000 ล้านบาทมีรถยนต์ขึ้นมาฝั่งเกาะช้างมากกว่า 20,000 คันต่อเดือน ถนนก็มีไม่เพียงพอแต่กลับไม่มีสาธารณูปโภคที่รองรับได้เมื่อเจ็บป่วยหนักจะมาโรงพยาบาลเกาะช้างก็ไม่พร้อมจะมาที่จังหวัดตราดก็เดินทางไม่สะดวกไม่ตลอด 24 ชั่วโมงเพราะเรือเฟอร์รี่ไม่ได้วิ่งรับส่งตลอดขณะที่เดินทางมาเกาะช้างหรือกลับจากเกาะช้างต้องรอนาน 2-3 ชั่วโมงอย่างนี้ใครจะมาเกาะช้างนายประธานสุรกิจบวรรองผู้ว่าราชการจังหวัดตราดกล่าวว่าเรื่องการสร้างสะพานเพื่อแก้ไขปัญหาเรื่องเรือเฟอร์รี่นั้นส่วนตัวยังมองว่ายังไม่มีความจำเป็นถึงกับต้องสร้างสะพานเพราะการสร้างสะพานต้องใช้งบประมาณสูงและยังต้องทำประชาคมเพื่อหาทางร่วมกันในเบื้องต้นการสร้างท่าเรือสาธารณะเพื่อให้นักท่องเที่ยวโดยสารไปเกาะช้างโดยไม่ต้องมีรถยนต์ข้ามไปเพื่อสร้างทางเลือกใหม่ให้กับนักท่องเที่ยวจะเหมาะสมกว่าและไม่กระทบกับใครด้วย
แล้วรถตู้ร่วมบขสบริษัทเกาะช้างกรุงเทพเดินรถคุณสามารถสำรองที่นั่งได้ล่วงหน้าก่อนเดินทาง 7 วัน อนุสาวรีย์ใต้สถานี BTS อนุสาวรีย์โทร 090 818 1828 สถานีขนส่งหมอชิดช่องขายตั๋วที่ 43 โทร 084 148 1551 สถานีขนส่งตราดโทร 039 525 222 ท่าเรือเฟอร์รี่โทร 090 818 1833 เกาะช้างฟังอ่าวสับปะรดโทร 090 818 1844 สถานีขนส่งเอกมัยโทร 090 818 1855 เอกมัยรถออกเวลา 6 นาฬิกา 8 นาฬิกา 10 นาฬิกา 12 นาฬิกา 16 นาฬิกา และ 18 นาฬิกา
ฝ่ายวิชาการหอการค้าจังหวัดตราดจัดเสวนาทางออกสร้างสะพานข้ามเกาะช้างหลังเป็นประเด็นร้อนในสังคมจังหวัดตราดนายสมเกียรติสมัตการประธานที่ปรึกษาหอการค้าจังหวัดตราดและฝ่ายวิชาการเปิดเผยว่าหลังผู้ประกอบการเฟอร์รี่เกาะช้างประกาศปิดการให้บริการหลังถูกอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะช้างจับกุมจนส่งผลกระทบต่อการเดินทางของนักท่องเที่ยวจนกลายเป็นกระแส ในการสนับสนุนจากผู้ประกอบการท่องเที่ยวประชาชนส่วนราชการต่างๆมากมายแต่ขณะเดียวกันก็มีการต่อต้านไม่เห็นด้วยจนหอการค้าจังหวัดตราดโดยฝ่ายวิชาการได้จัดทำโครงการรับฟังความคิดเห็นของชาวตราดในสาขาต่างๆเพื่อหาข้อคิดเห็นและนำมาสรุปเพื่อกำหนดบทบาทในการก้าวเดินต่อไปทั้งนี้ทางฝ่ายวิชาการหอการค้าจังหวัดตราดจะได้จัดสารเสวนาเพื่อระดมความคิดเห็นของทุกภาคสังคมในการก่อสร้างสะพานข้ามเกาะช้างจำนวน 100 คนในวันจันทร์ที่ 10 ตุลาคม 2559 เวลา 9:30 น. ถึง 12:30 น.ณ สวนปูรีสอร์ท นายสมเกียรติกล่าวเพิ่มเติมว่าข้อมูลที่ได้จะมีการสังเคราะห์และจัดทำเป็นเอกสารเสนอให้กับภาคส่วนที่เกี่ยวข้องในขั้นตอนต่อไป สุดท้ายหากมีการดำเนินการต่อหอการค้าจังหวัดตราดจะได้ประเมินและนำข้อเสนอทั้งหมดมาดำเนินการให้เกิดผลทางปฏิบัติต่อไป ชาวคลองใหญ่ร่วมทำบุญเนื่องในวันคล้ายวันเกิดหลวงพ่อหนูพร้อมแจกข้าวสารแก่ผู้สูงอายุ เมื่อเวลา 10:30 น. วันที่ 4 ตุลาคม 2559 ที่ศาลาการประเรียนวัดห้วงโสมนายชัยวัฒน์โอชนานนท์นายอำเภอคลองใหญ่เป็นประธานในพิธีทำบุญอายุวัฒนมงคลย่าง 80 ปี พระครูกัญญานานุรักษ์ เจ้าอาวาสวัดห้วงโสมเจ้าคณะอำเภอคลองใหญ่มีศิษยานุศิษย์เข้าร่วมพร้อมประชาชนจำนวนกว่า 500 คนโดยพิธีได้มีการทอดผ้าบางสกุลและกรวดน้ำให้พรพร้อมถวายปัจจุปัจจัยและร่วมกันส่งน้ำพร้อมกันนี้นายเจริญชราลัยรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดตราดนายมนัสชราลัยสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดตราดและครอบครัวได้ร่วมกันนำข้าวสารมาแจกให้กับผู้สูงอายุและผู้เข้าร่วมงานจำนวน 600 ถุงเพื่อร่วมทำบุญและเพื่อเป็นสิริมงคลในครอบครัว ขอเชิญร่วมทำบุญสั่งจองวัตถุมงคลเหรียญเสมารุ่นมหาบารมีท่านกงเตื่องเตชะปัญโยวัดคลองจากอำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดทางวัดจัดสร้างเองเพื่อหารายได้สร้างสถานปฏิบัติธรรมณวัดคลองจากอำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดและเพื่อเป็นสาธารณกุศลในพระพุทธศาสนาเพื่อเป็นอริยทรัพย์ของท่านเองและพร้อมจะได้รับวัตถุมงคลที่เข้มขลังในยุคแห่งปีมงคล 2559 นี้ รอติดตามและร่วมสั่งจองพร้อมกันได้ในวันที่ 1 กันยายน 2559 นี้พร้อมกันทั้งที่วัดและที่ศูนย์จองทั่วประเทศ รายได้ทั้งหมดถวายการสร้างสถานปฏิบัติธรรมจองได้ที่วัดคลองจากและศูนย์จองทั่วไปตั้งแต่วันที่ 1 กันยายน 2559 เป็นต้นไป